สบายดีนะ
อีหนูเอื้อย ฟ้าวกินแล้วรีบมาซอยผัวเด้อ
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เออ น้ำในไข่กับมีเนาะ
กำลังเฮ็ดหยังก่อนไอ้คำแหล่
ผลผ่ากำลังจีปาดซี่
มอสเอา ถ้วยใหญ่ๆมาด้วย
ซอยซีด เออแม่นแม่น เอาเพชร
ยังซอยยังเลย
ปาดซี่
ที่เราให้
ปาร์ตี้ ว่าฟันแบบไปป่านดีกว่ามันร้าย
บ่เข้มนะ
เจ๊ดำกำลังซาวหยังอะเนาะ
แล้วใส่
อืม ใส่น่ะก็เป็นใส่แบบว่า
หนู
ต้มแล้ว เฮ้ยเป็นตาแซ่บนะ
อันนู้นอันบ่แรกนู้นใส่ถ้วยนี่ไว้โลดที่รอได้
ไปดีพี่น้องเอ้ยกำลังเช้าใส่
ใส่รสดีแล้วหนึ่งแป้งนัวจะน้อย
บ่ได้ซาวใส่กล้ากินติ
น้ำแดงใครวะ
บ่
ของผัวมึง
มันต้องกินว่าเป็นคนมีตัวไหน
ป้าตัวเองบ่อยนะปวดหัวขายดีเนาะ
ก็มีบอก
ลุงเหละก็ลุงเหละ
บ่เธออันเธอสิเบ็ดอันในน้องสิป้านะ
ว่าที่นัวนัว
ทำอ่าง
ป่าไปสั่งป่าป่า
บ่รู้ว่าเทมาแล้ว
ปลาเลี่ยง
เรียนเทแล้วซื้อคำโต
อันนี้ป่าป่า
เฮ้ยป้าน้องกองเลี้ยงเขาจนจะซ้ำนี่แหละ
ใหญ่ได้
อือ
ยังเห็นว่าเนี่ยมันกินเป็นหมู่เป็นหมู่
อืม
ขึ้นมาแล้วโตกะไอ้เอื้อยบอกผัวมันน่ะ ตักเอาขี้กล้วยกับขี้งัวน่ะไปตองจากรถเข็นหนึ่ง
เนาะ
ตองไว้ตะพังมันน่ะ
อืม
มันก็กินนะ
มัน มันคือมากินเนาะ
โชคจะมือเอาไปลงเถอะหนึ่ง
เอาขี้งัวอะไรเฮ้ย
เห็นบ่เองเองเอาลงคู่มือได้ขี้งัวน่ะ
เอาลงตัวลงให้น้องตัวนะ
เออ
ลงให้ยังกิน
ปลา
ปลา
ปลาดุกตะเบิ่งสำเคนนี่ขึ้นมากินเบ็ดซีบ
ในสาย
โอ้ยน้องไม่พลาดเขาก็สิเอาอยู่ ปลาดุกพันน่ะ
บ้า ปลาข่อยซื้อตลาดร้อยหนึ่งมาปล่อย
ใช้คนทำเจ้า
<coughs> ว่าเวอร์เวิร์นเกินจริง
ว่ามีสามตัวกับมันเป็นสี่
โอ้ยมันลอยอยู่ขี้งัวอยู่ขี้งัวน้ำเลยก็
เจ้าก็จะไปเอามากินเลย
เจ้าน้ำมันก็กินได้ทำเลย
อย่าไปว่าต้มได้เอามาหั่นแล้วได้อัน ตับไตใส่อันปอดมันนะ
เอาเขาพอต้มได้จังช่อย
อย่าซะมาว่า พอแล้วไอ้แหละ
บาดมันเอาเซียน เขาเลย
ล้างก่อนเด้อก่อนสิหั่นเด้อ วางลงพื้นนะ
เอามาโอ้ข่อยนะ
โหโอก็มาตั้งลงสิเลยบ่สิว่าครับ
ไอ้แหละ
แบบแต่ ไปล่างก่อนมอนล่างก่อนหัน
โอก็ตั้งลงพื้น
โอ้มาล่ะล่ะ
กำลังเตรียมของไว้ทำบุญมื้ออื่น ซี้นน่ะเบิดส่ำนี้บ่
แม่นลุง
บ่ได้แบ่งไว้ติ
ให้หนูช่วยอะไรบ้างคะ
ไปหมดเลย เอากันมาได้
แม่นซะบ่คือจั่งว่าโลหนึ่งบักหลายๆหนึ่ง
ช่วยให้กำลังใจผัวปะคะ
อยากแล้วเอาพุงมาเมียนมาตอนนี้
เบิดวันนี้นะ
โอ้ลมมา
ออกไปค่ะ ไป มึงสิสวยหยังผุนมึงเอาถ่านเตาตัวผุน
ปิ้งปิ้ง
กะขัวจิหล่อนี่ หืม
เอ้ามันคือบ่เขาอ่ะ
โอ้ย
มันได้แล้ว
จนข่อยเฮ็ดแล้วเลยเนาะแล้ว
บ่เราให้มอดนำเด้
เราทำหมดนะอาผม
เมียแซวผัวตำเจียวเมียยิบใส่ตา
อืม
เรียบกบห้วยมันใหญ่เนาะ
กินเลยหัวหอยนะแซลมอน
ทำเลยวะเนาะ
บ่มีเบ็ดบ่มีเบ็ดบ่
อ้าวของผมมีนะ
จักมื้อแล้วนะบ่จะมื้อบ่
เปื่อยแล้วบ่นวลพักนะ
มื้ออื่นเนาะ
เราเลยเนาะ
เออนี่อีเอี้ย
เอาโป้งโลดบาดนี้โป้งโลดกวดจิหล่อ
เออมาต้องสนะ
บ่จิหล่อมันบ่เฮิง
ไป มื้อนี้เราก็สิทำบุญใหญ่พี่น้อง
บ่นุลุง
มอด
ใหญ่เติบนะ
อุ้ยบ่เสะปากมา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 
โป้งลงทั้งเบิดนี่แหละ
อ้าวบ่เอาเนี่ยนี่
นี่ไง
เขาอยู่ซั่นเนาะ
กบย่างนี่อ้าวบ่เอาเด้อ
เห็ดต้น จักตัวใดต้นของเฮาบาดนี้ บ่อีเอี้ย
แซ่ไว้
อีโหน
ฮะ
ตัวใดต้นของกูน่ะ
เอาข่อยได้เองนะ
ต้นของคุณอาเหรอ
เอาไว้
ต้นสีอัน สีดอกดอกขาวๆนี่
มันมาเจ็ดมัน
สองต้นไหน
นี่ต้นนี้กับต้นนี้ดอกขาวๆนี่
บ่อันเฮาน่ะ
ไปช่วยสวยไหม
ให้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าอันหนึง
อันนี้ต้องใส่เพิ่มอีกอันนี้ต้นละ50
แล้วก็
ต้นนี้
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอันหนึงแล้วก็ไอ้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็อีพ่ออีแม่อันหนึงเป็นสามเด้
อันนี้ต้นละแสนค่ะ
ตัวใดตัวใด
นี่แล้วก็สองต้นนี้อันนี้ต้องเพิ่มอีกใช่ไหม อันนี้ต้นละ 50,000นะคะ
อันนี้เท่าใดอันนี้นะ ต้นละ50ตินี่นะ
บอกก็ไปเอาอยู่ที่
ก็ได้ 50แล้วเนาะ
มีอยู่ในใน
สองต้นนี้ค่ะ
กูว่าให้ใส่ต้นละแสน
แกะแกะ
อ๋อมันมีสองปึกหนึ่งเนาะเราก็ใส่
มี
แบ่งมาเป็นว่าสิใส่มา50,000นะ
เพิ่มไปอีกมื้ออื่นจังเพิ่ม
มีเวียนมัด
ต้นนี้นะครบใส่แล้วค่ะ
มีได้
โอ้ยไม่ได้มีน้ำป่านะหรอมี
เขารู้จักเท่าไหร่นะบริณา
เดี๋ยวยังกระโดด
หาถ้วยมาได้ไหม
เลือดแต่หน้า
นี่ก็จะเป็นรูปของเราที่ถ่าย
อันนี้นะ
ตอนไป
น้ำอยู่นะ
อันนี้
เวียงจันทน์ทุกคน
ที่รอไป
ข้ายังมัว
เอากระถางมา
โคบมาจุกี้เหรอวะ
ล่างได้เลยวันนี้นะ ล่างได้กี่หลอด
มาติ้งล่างจี้
ต่างแล้ว
ก็เรียบร้อยแล้วแต่หาที่ใส่ก่อน
ล่างเด้อ เบื้องหน้าใส่
ป้าน่ะสิปิ้งเลยแม่นบ่
ปิ้งเบิด
ปีกแหล้วปีกแล้วมันแล้ว
มาใส่มาดู
เพราะว่า
เอาใส่ถุงคืนก่อน
อื่นเอาก็อุ่นเอา
เดี๋ยวป้าเราเห็ดครบแล้ว
ปิ้งก็ต้องปิ้งสุก ปิ้งคนหนึ่ง
เอา อืม
เออเขาอุ่น
ปอดมันสิหดได้แหละ หั่นใหญ่กว่าหั่นหน่อยหนึ่ง ใหญ่กว่าหั่น
อืม
เออพอ
เป็นอะ
ก็เรียกว่าร้านอัน
มันบ่มีแนวใส่บางนี่ก็ต้องในกองอยู่
เสะปาก
ในใส่หม้อสิต้มอันปอดนะ
นั่นดิ น่าจำจกอยู่ฮะ
มันจงจก
อันนั้นก็สิเป็นขั่วจิหล่อถ่านผสม
อันนี้ป้า
เอาปลาขาวบ่
เออ
เอาใส่โลด
นึกว่ามาแม่แนวคน
เอาห่วงก็ได้สิ
บวงต้นเอตะพี่แดงๆเด้นะ ดีแจนะ
กบนะเธอสิเฮ็ดจั่งใดนะ เม
ต้ม
เอา
เดี๋ยวปนเพราะว่ามีต้มหน่อไม้
เมนูพรุ่งนี้ก็มี ต้มหน่อไม้บ่
แม่
ขั่วจิหล่อ
อืม
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาปิ้งซี้น
อืม
ต้ม
ปิ้งซี้นน่ะซี้นอันซี้นน่ะปิ้งแต่เฉพาะใส่บาตรน่ะเด้อ เอาที่เหลือก็ใส่ตู้ไว้กินเฮาอันนั้นน่ะ กินแหน่ทานนำได้ยินบ่เพิ่นว่านะ
ทานเพื่อกับบริบุญ
ทานเบิดตัวเองก็หิวเป็นบาปอีกเป็นกรรม
ไปจมมันจะต่อ
คือการกับเงินใส่บาทนั่นแหละเขาเจ้า
ต้มปนนะกบว่า ต้องมีต้มหน่อไม้เมียเรามาปนกบ
อันไปซื้อ
อะไรก็ใหญ่โพดหลายก็ใหญ่ขึ้น
ไปใส่บาทบ่แล้วเพิ่นมาเฮือนเพิ่นลูกเพิ่นหาอยากกินขนมโอ้ยเงินแม่ไปใส่บาทบ่แล้วว่าซั่น
ลูกแน่
นั่นแหละมันใหญ่โพด
บ่ได้จ้าบุญนะว่าซั่น
ลูกกระยา
ลูกก็อยาก
เอาขาปิดไหมคะ
เทียนปิ้งเอาไปหีบเอาไปหีบมาเด้อนี่ นี่มาหีบนี่แล้ว
ก็สิเป็นเครื่องในงัวพี่น้องเป็นไส้
ปิ้งซีนี่เด้ มันยังกระซุกง่ายแหละเอาพอดีสำลานะ
ไส้มันแล้วก็ปอดมัน
อ้าวมีแต่นั้นบ่เขา
ต้ม
ยัง
โอ้
ไว้โลด
หาซอยจนอันนั้น
ยัง
นั่งดีๆเด้อไข่ออกได้
อย่ามัน
อืม
ว้าย
เอากับปลากินเลย
อืม
เอามาทอดออก
ว่า ละเที่ยงคำ
อีกอย่าง
ไปใช้ก็ไปอยู่สัก2 เดือนอยู่สุรินทร์นะ
อืม
ไม่ได้นะ
2 เดือนพอดีบัตรหนู
อืม
ไปยังสิบ่ได้
ออกพอดีหนูตามไป
เออ
พอดีหนูตามไป
เพราะว่า
อืม
ไป
กู
ยังก็เลยไปกัมพูชาบ่
ฮะ
กัมพูชาเนาะ
กูต่อบัตรอยู่ปอยเปตเลย
หนูเอาภาษากัมพูชาบ่เป็น
โอ้ย
เออบ่แม่นปอยเปตแล้วเนาะช่องจอม
อาจจะสอน อาจจะบอก
บ่ได้ยังว่าบ่เป็น
ต้องไปอยู่เขมรให้มันได้ภาษาเขมรมาจากซองคำคำ
บ่อะไรสิบ่จอมตอมใจตายอีก
คือทอดเมียก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็คอยต้องบล็อกเฟซจะไว้ก่อน
ต้องถามก่อนปัวขา
ทอดเมีย
ไอ้ห้ามแหละขออนุญาตบล็อกเฟซเด้อ อืม
บ่ได้แล้วต้องบล็อกเฟซไว้ก่อน
จะสิบ่ต้องทักไปหาข้อยรำคาญ
มื้อได้แต่สิมาบ่
อืม นั่นสิเอาใส่ถุงยางไว้อีหนูมาถุงยางไปใส่ไว้
อ่านไม่ค่อยเครื่องในนี่
หั่นหมดรถ
เอาสวยปี
ปิ้งใส่บาตรจักสี่ห้าตอน
ยังมัน
อีหยังมันก็ห
ใส่
โอ้ บ่อีเริ่มมาทางไอ้เต้าได้เลยนะ
เฮาเน้นแนวกินนะเราบ่ได้เน้นขนม
ตับทุกอย่างมาเป็นอย่างนี้ตรงนี้
ฮะ
ขนมไหนแม่เราเนี่ย
ไผสิหั่นแนวนั้นนั่นแหละ
แน่นี่บ่
อ้อ
คุณยายตับทุกอย่างให้เลย
ลุงแหล่จะเอาน้ำมาใส่มาต้มปอดนี่
แม่ค้ามันให้จ้ะ
เออเองเนี่ยเอาใส่
เอาน้ำในเด้อ
ต้มโลด
บ่ น้ำกอกนะ แล้วมันก้างใส่เจ้าของนั่น
จะดำน้ำกอกติ
น้ำในบุเละไผก็น้ำกอกน้ำแกะ
อัด
บ่
อืม
ล่างแต่ว่าอันนี้เนาะเสียบไม้บ่มันจังสิบ่อันน่ะบ่
อีนุ่งเอาตะพี่มาให้อ่ะ
ปลาขาวนี่
เห็ดกินเอาเห็ดเอาน้ำกอกเอาน้ำมันพ้นโลด
เอา ใส่นะให้แน่
เมื่อเราเป็นหินปอกหินปูนมา
ใส่ขยะให้แน่
นี่มันจะบอกว่าเดียวกันหลายวัน
แต่ไม่มีปีนะ
โอ้ย
มีดยังบาดกว่าเขาอยู่
ไป คนอะไร
โอ้คุณนะ
คนสิมาบอกว่า
ผ้าละพันปุกปุก
เออ
ว้ายมึงดูผ้านะเฮาบ่ได้ล้าง ผ้าน่ะลากขึ้นไปตั้งแต่พื้น
เอาตัวมันอันสีอย่างที่ไหนใส่ได้
มันคือคนมาเอง
เอาหมากันนะ
คนจะกินคน คนละล่างคน
เอาหมากันก็ได้
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง กินข้าวแลงแล้วก็ซอยกันเตรียม
ทูกันนั่นนี่บ่แม่ครับ
บุญห่อข้าวก็ดีแต่ว่าเฮ็ดรอบเดียว
เอา
ห่อข้าวประดับดินหาอิหยัง
บ่มี
เอาภาษา
เอาข้าวสลากเด้ประเทศ
ห่อข้าวสากน่ะเฮ็ดสองรอบ
เจ้า เนี่ย
ซี้นน่ะปิ้งมาแล้วจั่งมาหั่น
ตอนเที่ยงเขาก็ไปหั่น
ที่สิใส่บาตรนะ
ยายของเขาได้ลอย
เอาในบ้านประเทศไปขาดออก
เป็นมันจะไปกินตอนห่อเขาเนี่ยพ่อแม่นะ
แล้วแกมายืนทำไมล่ะตรงเนี้ย หือ มองหน่อย
มาคุมงาน
อืม ซูเบิ่งเด้อคนคุมงานน่ะซูนี่ พูนดิ้นลากไปทางนั้น
มีดบ่เข้า
บ่ผ้านะซักปุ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 ก
บ่อันนั้นมันหยาบอยู่แล้วมันต้องเอาผ้านะซับ
เออเอาผ้าละซัก
บางๆเด้อซี้นน่ะปิ้งให้มันสุกเด้อ
นะคะ ล้างให้หน่อยค่ะ
เยี่ยวล่างแต่ขา
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะทุกคน
น้ำที่เรา
ราตรีสวัสดิ์ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีคืนนี้
มันผิดมันอันกอกหนึ่งกอกมันเสียกอกหนึ่ง
ตัวหนึ่งมา มามันเหี่ยนไหม
พรุ่งนี้ตักบาตรทำบุญวันพระใหญ่จ้า
มันเซาเม้นแล้วน้ำนะ เซาเม้นกาวแล้ว เจ๊ดำ
เออ
โอ้ยเหม็นก็อย่ามัน ขนาดดมก็ยังดมมา
อันนี้จิรอเบาแซง
อื
จิหล่อหรือว่าจิโป่งนั่นเอง
ม
อ่ะตอนที่กินแม่น่ะจิรอน้องมิว น้องมิวมาให้ร้อยกว่าโตผู้ใด
อันนี้จากตัว
มันเริ่มมันแล้วลอย
เริ่มมันจะได้ไม่ไข่
ไม่
เลย
เอากิโลมาขายบ่มาให้เจ้ากินซะ
ปิ้งงามๆเอาไปใส่ตู้เย็นทอดมันสิเย็นข้ามือเลย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
เอาบ่ปิ้งเลยบ่จะดำปากนี่
ปิ้งแล้ว